สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมุมมองทองคำนะคะ กับโค้ชฟ้า Bravo นั่นเองค่ะ เป็นวันศุกร์สิ้นเดือนด้วยใช่ไหมคะ แน่นอนว่ากราฟเนี่ยจะเดินทางไปในทิศทางไหนต่อเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นเลยขอถามทุกคนก่อนดีกว่านะคะ ว่าเมื่อวานมีใครได้เทรด sell มาบ้างไหมคะ เออ เมื่อวานเนี่ยคือเฉียดจุดที่ให้ไปเนี่ยนิดเดียวมากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นนักเรียนห้อง Super Hidden นะคะ หรือว่านักเรียนของ Bravo เนี่ยอาจจะได้เข้าเทรดมาบ้างในจุดนี้นะคะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะเมื่อวานนะคะ เทแดงเดือดเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเพิ่มเติมกันค่ะ โอเค มาเริ่มต้นจาก Time Frame Day ก่อนเลยนะคะทุกคน ซึ่ง Time Frame Day เนี่ยก็นั่นแหละตะโกนเหลือเกินนะคะ ว่าเป็นเทรนขาลงซะมากๆเลย เป็นขาลงมากๆ แล้วก็เมื่อวานนะคะ ได้มีการปิดแท่งเทียนแบบสีแดงนี้นะคะ มีการปิดแท่งเทียนแบบสีแดงนะคะ ก็ไหลกันมาตามเทรนเลยนะคะ ก็คือตอนนี้เป็นเทรนอะไรก็ขอลงต่อตามเทรนนั้นๆเลยนะคะ ก็บ่งบอกได้เหมือนกันแหละว่าวันนี้มีโอกาสจะปรับตัวลงต่อได้อีกนะคะ <laughs> นะคะ ทีนี้ทีนี้นะคะ supply เดิมที่เราตีกันไว้เมื่อวานทุกคนจำได้ไหม ก็จะเป็นกรอบ supply ตรงนี้นะคะ ที่เดิมที่เดิมเลยนะคะ ตีไว้ให้ก่อนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กรอบ supply ข้างบนนะคะ อันนี้เป็น supply ของ time frame ใหญ่ก็คือ time frame day นั่นเอง อ่ะ อาจจะมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ไม่รู้นะคะ รู้แค่ว่าตีไว้ก่อนละกันเผื่อกลับมานะคะ ทีนี้นะคะเรามาดู demand กันบ้างนะคะ demand ใน time frame day เนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ จะมองไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่ามั่นใจเลยว่าตรงเนี้ยมันมี demand แน่นอน ไม่งั้นมันจะมีแท่งสีเขียวพุ่งขึ้นมาขนาดนี้เหรอคะ เดี๋ยวเราจะย่อยไปใน time frame เล็กไปดูกันนะคะ ส่วน time frame day เนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามีโอกาสจะปรับตัวลงต่อเนาะ แต่เดี๋ยวจะไปตี demand ใน time frame ที่เล็กลงเพื่ออะไร เพื่อให้เราจะได้รู้ว่า เอ้ย ถ้า buy มาหรือว่า sell มาเนี่ยควรที่จะเก็บตรงไหนดีนะคะ เอาล่ะ พาทุกคนไปดู time frame สี่ชั่วโมงกันบ้างนะคะ สี่ชั่วโมงเนี่ยบอกเลยว่าไหลเป็นเรียกว่าเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวนะคะ <laughs> ถ้าเรียกว่าขาย ขายอะไรเนี่ยก็คือขายดีมากนะคะ เพราะว่าเทไหลลงมาเป็นแบบเยอะมากนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ supply แรกเมื่อวานของเรานะคะ ก็จะอยู่ใน supply กรอบตรงนี้นะคะ แล้วก็ supply ถัดไปเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้เลขเดิมมาไว้เลยนะคะ ประมาณ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ถึง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ขออนุญาตให้เลขเดิมมาไว้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสนะคะ คือเป็นมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็เป็น supply zone ใน time frame สี่ ชั่วโมงที่มีโอกาสตัวขึ้นมา เออ นะคะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งแปดเก้าเก้า นะคะ ถึง หนึ่งแปดเก้าห้า สวยนะคะ สอง supply นี้ เดี๋ยวขอตีแบบคมๆ โอเค นะคะ ขอใส่ลูกศรด้วยนะคะ ถ้าเกิดปรับตัวขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เป็นหนึ่งจุดเลยที่มีความน่าสนใจนะคะ รวมถึงทุกคนพามาให้ดูหน่อย เมื่อวาน ก่อนที่เขาจะทุบลงไปเยอะขนาดนี้นี่นะคะ หนึ่ง แท่ง สอง แท่ง สาม แท่ง สี่ แท่งนะคะ แล้วก็ ห้า แท่งด้วยกันทุกคน ห้า แท่งใน Time Frame แท่งเทียน สี่ ชั่วโมง เท่ากับเท่าไหร่คะทุกคน ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ยี่สิบ ชั่วโมงเลยนะคะ ที่ทองคำเนี่ยวิ่งอยู่แค่เนี้ยไม่ไปไหนเลยนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงสลับกันนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะ ใกล้กับ หนึ่งแปดแปดศูนย์ มากๆ แล้วก็ทุบลงมาเยอะมากนะคะ เมื่อวานนี้ถ้าเกิดข้างบนเนี่ยทุบลงมานี่ประมาณ สองพัน จุด ก็คือเป็น อ่า รอแค่ตลาดเปิดอย่างเดียว แล้วก็ทุบเลยนะคะ เอ่อ สองพัน จุดนะคะ ไม่ ไม่ ไม่รอใครอะไรทั้งนั้นนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ ทีนี้มองหา supply แล้วนะคะ พาทุกคนมาดู demand บ้างนะคะ demand ฝั่งซ้ายของเรา ก็จะเป็น demand ตรงนี้นะคะ ที่เราตีกันไว้เมื่อวานเลยนะคะ แล้วก็ขอตี demand ตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เก่งเรื่องการตีโซนนะคะ อย่าลืมไปฝึกนะคะ เรื่องการตีโซนเนี่ยสำคัญมากๆ ขออนุญาตยืดออกขวานิดนึงนะคะ เนื่องจากในนี้มันอาจจะ extend กราฟไม่ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็โซนเนี้ยคือโซนปัจจุบันนะคะ ที่ตอนเนี้ยกราฟกำลังลงมาอยู่นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีแนวรับฝั่งตรงนี้อยู่ด้วย ฟึบ นะคะ ประมาณ หนึ่งแปดห้าแปด นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูอะไรนะ นี่นะคะ เห็นไหม เส้นสีฟ้าใช่ไหมคะ ลงมาแตะ หนึ่งแปดห้าแปด แบบแนวรับฝั่งซ้ายของเมื่อวานปุ๊บ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเลยแบบ แบบเมื่อวาน เมื่อเช้าเปิดมานะคะ คือเด้งไปเลย แปดร้อย จุด ก็ถือว่าเยอะมากนะคะ สำหรับหน้า buy นะคะ เพราะว่าดูจากโมเมนตัมหลายๆอย่างเนี่ย คือแรงซื้อไม่มีเลย แต่ว่ามาเจอจุดเนี้ย มีพลังงานบางอย่างที่ปลุกเขาขึ้นไปนะคะ ก็สวยมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ buy ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวของฟ้านะคะ สำหรับหน้า buy ตรงเนี้ย แน่นอนว่า buy สวนเทรนด์ ยังไงฟ้าก็รอ confirm นะคะ แล้วก็รอ confirm อย่างที่บอกทุกคนเนี่ย ควรที่จะเป็นการรอ confirm แบบภาพนี้ด้วยนะคะ หรือเป็น คิว เอ็ม buy นั่นเอง เมื่อวานเล็งแล้ว ตอนกลางคืนก็ไม่มีนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนไม่ต้องไปบี้เขานะคะ ก็ไม่เป็นไรนั่งมองนะคะ แล้วก็เทรดตามเทรนด์เนี่ยได้เปรียบมากกว่านะคะ อ่ะ อ่ะ ให้ทุกคนพิมพ์มาหน่อยนะคะว่าเทรดตามเทรนด์เนี่ย win rate ดีกว่า เออ ใช้คำนี้ดีกว่า เทรดตามเทรนด์ win rate ดีกว่า นี่นะคะ โอเคนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาปรับตัวลงมานะคะทุกคน ใน time frame ที่เล็กลงอ่ะ ถ้าเขาปรับตัวลงมา เราสร้าง pattern แบบเนี้ย เราค่อยย่อ buy กันไป โอเคไหม สร้าง pattern คิว เอ็ม buy ค่อย buy กันไป แต่ถ้าไม่มีก็รอก่อนนะคะ ทุกคนรอก่อนนะคะ ส่วน demand ถัดไป ขอพูดถึง demand ถัดไปนิดนึงนะคะ demand ถัดไปเนี่ย น่าจะอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งแปดสามศูนย์ ได้หรือไม่ เอ๊ะ ประมาณ หนึ่งแปดสามศูนย์ นะคะ ที่มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาได้นะคะ แถวๆกลางทางแถวเนี้ย ถ้ามองไปเนี่ย ก็ไม่ได้มี demand อะไรนะคะ เราจะเห็นว่าจุดกำเนิดของ demand เนี่ยมันอยู่ข้างล่าง เออ ก็ปล่อยไปก่อนนะคะ ปล่อยไปก่อนนะคะ โอเค ทำ เอ็ม สี่ ชั่วโมงก็ประมาณนี้เลย ยังไม่ได้มีโซนใกล้เคียงเลยนะคะ มีแต่ demand ตรงนี้ ไปต่อนะคะ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะมี supply กรอบนี้อยู่ จะมี supply กรอบนี้อยู่นะคะ นั่นก็หมายความว่าเป็นกรอบแรกของเราในวันนี้เลยที่ใกล้ที่สุดใช่ไหมคะ ถ้าเขาเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวขึ้นมาได้เนี่ยกรอบนี้น่าสนใจ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่งแปดเจ็ดสอง ดูจากโมเมนตัมเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบเอ้ย จะลงได้นะคะ ตามเทรนด์ด้วยนะคะ ก็รออยู่นะคะ รออยู่ให้เขาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาในจุดนี้นะคะ การปรับตัวขึ้นมาในจุดนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเลยนะคะ มันดันกันระหว่าง supply แล้วก็ดันกันระหว่าง demand ด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรอ confirm นิดนึงนะคะ ก็การรอ confirm อาจจะทำให้เราได้ราคาที่ดีกว่าด้วยนะคะ ก็จะเป็น pattern ของ คิว เอ็ม Sell ใน time frame เล็กนะคะ คิว เอ็ม Sell ใน time frame เล็กนะคะ หรืออาจจะเป็นพฤติกรรมทองก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีชุดความรู้พฤติกรรมทองเนี่ยก็อาจจะรอภาพนี้ก็ได้ นะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้เนี่ย มีแนวต้านด้วย นี่เห็นไหม ตรงนี้มีแนวต้านด้วยนะคะ จริงๆแนวต้านของเขาหลักๆเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตรงเนี้ยเคยเป็นแนวรับมาก่อน รับที่ว่าเนี่ยคือรับได้เยอะมากนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เปลี่ยน ปรับเปลี่ยนมาเป็นรับไม่ได้แล้วนะคะ ก็เลยปรับตัวลงต่อนะคะ ก็อยู่แถวประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขอตีเอาไว้ประมาณตรงนี้ละกันนะคะ จุดที่น่าสนใจนะคะ ก็รอให้เขาปรับตัวขึ้นมาก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยพิจารณาเทรด sell sell โซนนี้เลยที่มันใกล้ที่สุดสำหรับตรงนี้กันไปนะคะ ก็รอก่อนนะคะ ส่วนถ้าเขาเนี่ยไม่ได้ปรับตัวขึ้นไปเลยนะคะ อยากลงมามากกว่าเนี่ย ก็อาจจะรอสัญญาณก่อนค่ะ อย่างที่บอกแหละ ถ้ามันมี พฤติกรรมแบบเนี้ยนะคะ ก็โอเคนะคะ แต่ถ้าไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรเนี่ย ก็รอก่อน รอก่อนนะคะ อืม ขอดูชุดนี้นิดหนึ่งนะคะ อาจจะมีโอกาสลงมาหา หนึ่งแปดหกศูนย์ ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ จะมีโอกาสลงมาหา หนึ่งแปดหกศูนย์ ตรงเนี้ยได้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นไป โอเค ถ้าปรับตัวลงมานะคะทุกคน แผนแรกของเรานะ สามารถพิจารณาที่ หนึ่งแปดหกศูนย์ ได้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่า หนึ่งแปดหกศูนย์ เนี่ย ทุกคนก็สามารถที่จะตั้ง เอส แอล เอาไว้ได้ที่ประมาณ อาจจะต้อง หกร้อย จุดนะคะ ทุกคน อาจจะต้อง หกร้อย จุดนะคะ เออ หนึ่งแปดหกศูนย์ เนี่ยน่าสนใจนะคะ ก็ หกร้อย จุดไปก่อน ถ้าเกิดว่า เอส แอล แผนนี้นะคะ หรือเราแพ้แผนนี้เนี่ย ทุกคนก็รอก่อนเลยค่ะ อาจจะเป็น pattern ภาพนี้นะคะ จะเป็น pattern ภาพนี้นะคะเบรกมาก่อน ทำลาย supply มาก่อน แล้วก็สร้าง drop base drop แล้วค่อยเทรด sell กันลงไปต่อ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเล่นเป็นทีละแผนๆนะคะ หนึ่งแปดหกศูนย์ เนี่ยน่าสนใจ ที พี เอส แอล ก็ หกร้อย จุดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่มีแรงซื้อเลยนะคะ ทุบลงมาแบบเนี้ย ก็เดี๋ยวมารอให้เขาสร้าง pattern drop base drop แล้วค่อย sell กันต่อ โอเคไหมคะ คือ หนึ่งแปดหกศูนย์ เนี่ยมันมี พลังงานบางอย่างนะคะ เพียงแต่ว่าโมเมนตัมของเขาเนี่ยอาจจะ แรงซื้อน้อยนะคะ แรงซื้อน้อยอยู่ เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันสวยจริงๆเนี่ย แล้วก็หรือว่าใครรับได้เนี่ยก็สามารถ pending ไว้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าขอเช็ค double check อีกรอบหนึ่งสำหรับการรอ confirm เดี๋ยวถ้ายังไงน่าสนใจยังไงเดี๋ยวอาจจะส่ง Telegram นะคะ ก็วันนี้นะคะขอฝากทุกคนไว้เท่านี้เลยค่ะ มีทั้งแผน sell และรออยู่นะคะ ก็อย่าลืมไปตีกรอบโซนนะคะ ตั้ง alert กันในแล็ปท็อป โทรศัพท์นะคะคอมพิวเตอร์ของตัวเองกันด้วยนะคะทุกคนจะได้เข้าเทรดจุดปังๆกันนั่นเองนะคะก็วันนี้สุดสัปดาห์แล้วนะคะใครถ้าเกิดว่าใครที่กำไรมาแล้วเนี่ยก็ขอให้ นั่นแหละรักษาพอร์ตไว้ด้วยไว้ด้วยนะคะพรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวแบบมีความสุขสนุกสนานนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยรักและก็สนุกกับการเทรดเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ